นี้ไปปล่อยโคมกันนะคะ ปล่อยความสุขความโศกลอยไปกับโคมกันจ้า
ความพลั้งพลาดล่วงเกิน อย่ามาเมินอดทน รวมน้ำใจ
ปีใหม่นี้เราปล่อยโคมกันนะคะ
จงถืออารมณ์อภัย
ขอให้สิ่งที่ไม่ดีเลวร้ายนะคะ ออกไปจากครอบครัวเรา มีแต่ความสุขความเจริญค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ ปีใหม่นี้
พ่อขอโทษพ่อไป พ่อไป พ่อ พ่อแล้วสิ
ไปแล้วจ้า ไปแล้ว
พ่อไปเนี่ย ว่าไง พ่อมาใส่
ของพี่นวานขึ้นแล้วจ้า แล้วพี่น้ำหนึ่ง พี่น้ำหนึ่งขึ้นไหม พี่น้ำหนึ่งยังไม่ขึ้นเลย
สุขใจและกายรวมกัน สำราญสำราญบันเทิง สุขสันต์ยิ้มกันไว้ก่อน
ไปบ่ไปบ่ยังบ่ทันไป อยู่ในเฮียนในเฮียน คือบ่อยากไปล่ะฮือดวงนี่ก็ได้ เอาไหมเอาไหมลมท่านมี ไปแล้วบัดนี้แล้ว ไปไปไปกับปีเก่าเลย
กลับไปทำ สามันเหมือนเดิม
นี่นี่น้อยอันนี้จะขึ้นแล้วเด้นั่น มันติงแล้ว
พ่อไป จะล่องได้นะ เอาไปมันเลย